5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับ มาดูภาพ Time Frame Day ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับ ราคาได้มีการทะลุ 2420 ไปครับ แต่พอจบแท่งวันครับ ราคามีการทิ้งตัวลงอย่างรุนแรง กลับมาอยู่ในระดับต่ำกว่า 2,400 เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่ผมมองนะ นั่นก็คือการแค่ pull back กลับไปนะครับ แล้วก็การทิ้งตัวลงมาแบบนี้ มุมมองผมมองว่าน่าจะลงต่อครับในวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูใน time frame 1 ชั่วโมงกันครับ ว่าวันนี้จะเทรดยังไง ก็เมื่อวานนี้นะครับผมได้ให้โซนแนวรับแนวต้านไปใช่ไหมราคานะครับขึ้นมาโซนนี้ครั้งแรกเนาะก็มีการดีดตัวลงไปครับ ประมาณเกือบพันจุดเลย เสร็จแล้วก็กลับมาครับดีดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีราคานะครับมาชนตรง breaker block ตรงนี้นะก่อนที่จะมีการทิ้งตัวลงไปอีกทีหนึ่ง คือโซนนี้เลยนะครับ ประมาณ 26 นะถึง 30 ปุ๊บ แล้วก็มีการทิ้งตัวลงมาจนถึงปัจจุบันนี้ เดี๋ยวเรามาอัปเดตโซนกันดีกว่าว่าวันนี้เทรดยังไงบ้าง เริ่มแรกนะครับ ขอลบองค์ประกอบก่อน ปุ๊บ มาอัปเดตโซนปัจจุบันกันดีกว่าครับ ก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับว่าโซนนี้นะครับประมาณ 90 เนี่ยนะ 88 ถึง 93 เนี่ยนะครับ ถ้าราคาลงมาเนี่ยมีโอกาสที่จะเด้งนะครับ ซึ่ง ก็มาครั้งหนึ่งละ แล้วก็เด้งไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าถ้ามาแหย่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะเด้งได้เยอะไหมนะครับ และอัปเดตแนวต้านนะครับ ก็คงจะต้องเปลี่ยนแล้วนะ ก็เป็นโซนนี้แทนนะครับ ที่เป็นตัวของ order box นะครับ นั่นคือโซนนี้นะครับ 2423 นะจนถึง 2430 นะครับ หรือ 32 ก็แล้วแต่นะ ประมาณนี้แล้วกัน 23 ถึง 30 นะครับ ก็ บริเวณนี้ นะครับ ก็กลายเป็นแนวต้านแทนนะ ส่วนจุดนี้นะครับ ผมมองมันว่าเป็น flip zone แล้วกันนะ โซน flip zone ของราคาเนี่ยก็จะอยู่สักประมาณนี้ ปึ๊บ 2408 09 นะ 10 ประมาณนี้นะครับ เป็น flip zone เนาะ ก็เป็นราคาโซนที่ ผ่านลงมาได้แล้วก็หลุดลงมาเลยนะครับ flip zone ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปรอ sell นะไป sell ข้างบนนี้นะครับ 23 เป็นจุดหน้า sell ส่วนรอ buy นะครับ จุดนี้จุดแรกนะ 88ถึง93 นะครับ หลุดลงมาได้ก็มาเจอโซนล่างต่อ โซนนี้ คือ 2376 นะครับ จนถึง 2383 นะ แล้วก็ถ้าหลุดลงมาอีกนะครับ ก็จะเป็นโซนข้างล่างนี้ คือ 2353 นะครับ จนถึง 2362 อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ ถ้าราคาหลุดลงมา เพราะฉะนั้นก็ จับตาดูกันให้ดีแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เผื่อไว้เลยนะครับ อีกโซนหนึ่ง คือ 2440 จนถึง 2443 นะครับ ก็เป็นอีกโซนหนึ่งแล้วกันนะครับ ในวันนี้ ราคานะครับอาจจะทิ้งในนี้และดีดหรือ ราคาอาจจะมาอีกโซนหนึ่งแล้วค่อยดีดเลยก็เป็นได้ ก็จับตาดูให้ดีแล้วกันครับผมมองว่า flip zone ตรงนี้อาจจะติดก็ได้นะครับถ้ามีการเด้งกลับไปนะ แต่ว่าขอให้น้ำหนักไม่เยอะแล้วกันนะ ขอให้น้ำหนักไม่เยอะนะครับสำหรับ flip zone นี้ แต่ถ้าโซนนี้มานะครับต้องเล่นนะโซนบนนี้มา ต้องเล่นนะครับ สำหรับบทวิเคราะห์ราคาทองคำวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Duotrader ด้วยนะครับ และตอนนี้ทาง Duotrader เปิดโปรเจกต์ปั้นแสนรุ่นที่ 4 นะครับ เป็นคอร์สนะที่สอนนักเรียนนะครับมาแล้วกว่า 100 ชีวิตนะครับ ใครที่ไม่รู้จะเริ่มต้นเทรดยังไงนะครับผมขอแนะนำนะครับโปรเจกต์ปั้นแสนนี้เลย ถ้าใครสนใจนะครับรายละเอียดอยู่ที่ Community นะครับผม หรือจะแอดเข้ามาถามกันได้ที่ @duotrader ก็ได้เช่นเดียวกันครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ